เมนูอร่อยทำบ่อยทำง่ายครับ เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลา สามชั้นกรอบๆเหลืองๆกับข้าวหรือกับแกล้มดีนะ เริ่มจากน้ำจิ้มแจ่วเลยครับ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวอีก2ช้อนโต๊ะครับ พริกป่นสัก2ช้อนชาพูนๆไปเลยนะครับ อยากเผ็ดกว่านี้ก็ใส่ได้อีกนะครับ คนให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วอีกประมาณ2ช้อนชาครับ หอมแดงซอยครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ น้ำจิ้มแจ่วเสร็จแล้วครับ มาต่อที่หมูสามชั้นเลย หมูสามชั้นใช้หมูสามชั้น500กรัมครับ หมูสามชั้นผมจะแล่หนังออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าไปซื้อที่เขียงหมูก็จะบอกว่า3ชั้นไม่หนังครับ ตามด้วยน้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาครับ ขยำให้เข้าเนื้อให้หมดเลยครับ ขยำเน้นๆเลยครับ ให้ทุกอย่างเข้าไปในหมูให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มตั้งกระทะครับ เทน้ำมันลงไปครับ เตรียมทอดได้เลย เทน้ำมันลงไปเฉยๆนะครับ ยังไม่ต้องจุดไฟ แล้วเชฟก็จะใส่หมูสามชั้นที่เราขยำเรียบร้อยเนี่ย ลงไปนั้นน้ำมันก่อนเลยนะครับ เกลี่ยหมูให้ทั่วในน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มจุดไฟได้เลยน้ำมันก็จะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเชฟก็จะค่อยๆคนครับ คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ คนบ่อยๆครับ วิธีนี้จะทำให้หมูไม่อมน้ำมันนะครับ แล้วก็สีเหลืองสวยน่ากินมากๆ น้ำมันก็จะไม่กระเด็นอีกต่างหากนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ สีหมูก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ เริ่มเหลืองกรอบและน่ากินแล้วครับ กะดูสีได้ตามที่ต้องการแล้วค่อยช้อนขึ้นมาพักน้ำมันสะเด็ดน้ำมันออกให้หมดเลยนะครับ สามชั้นทอดน้ำปลาสูตรนี้เชฟทานไม่เบื่อเลยครับ ไม่ว่าจะกินกับข้าวหรือจะแก้มกับน้ำลำไยเหมาะกันจริงๆครับ ลองไปทำตามกันดูครับ